สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่บนช่องรีวิว toys CM นะวันนี้ดู พร้อมแล้ว orange เลยนะฮะ วันนี้เราจะมารีวิวแล้วครับมาสไรเดอร์ไกมุนั่นเองนะฮะ ไกมุมีอยู่3ล็อกซีดเองนะครับ3ล็อกซีดแต่มีเสียงแทรกขออภัยด้วยนะ เราจะให้ดูทีละล็อกซีดดีกว่าให้ดูล็อกซีดกล่องตัวเซนนะตัวเซนโกคุหรือตัวไดเวอร์นั่นเอง โอเคเรามาหยิบให้ดูทีละอัน อันแรกครับเป็นorange ฮะล็อกซีที่7นะฮะ07อันนี้โฟกัสให้ดูหน่อยนะฮะ มาประมาณนี้เอง นะประมาณนี้เลย ฐานแกะตรงนี้เป็นฐานกระดุมนะครับ2ก้อนนะ2ก้อนเล็กๆอยู่ครับแล้วก็เป็นลำโพงอยู่ตรงนี้ แล้วก็เป็นตัวล็อกฮะ วิธีเปิดตัวล็อกห้ามดึงนะเดี๋ยวมันหักนะครับ ข้างในเดี๋ยวให้ดูดีกว่าให้ดูตรงนี้ก็เป็นตะปุ่มตะป่ำนะฮะ ก็ตัวเซนโกคุยังไม่มี เขาเรียกว่าอะไรนะแฟนเพจใช่ป่ะแฟนเพจด้วยแฟนเพจอะไรสักอย่างนี้แหละ part อะไรสักอย่างนะครับ เพราะว่าเป็นของมือสองนะซื้อมาในราคา50 บาทเองนะ เขาถูก นะฮะ ก็ ตัวนี้นะฮะยังมีอุปกรณ์ไม่ครบ อย่างเดียวนะเหลือแค่อย่างเดียว2-3อย่าง นะเราดูการกด ตัวล็อกนะฮะ ห้ามดึงนะ พัง โอเคเดี๋ยวให้ดูนี่ครับ มันจะการปัด นะปัดแต่แล้วมันจะเด้งออกให้ดู นะมันเป็นการปัดขวานะปัดขวา ปัดซ้ายดิใช่ป่ะเนี่ยปัดเข้าหานะ ปัดขวายิงสว่างผลตัด ก็ปัดมันก็จะ เด้งขึ้นมาอย่างนี้ นะมันจะเด้งขึ้นมาอย่างนี้ ทีเรามาดูข้างในกันครับ นี่ข้างในก็จะเป็นดาบนะครับ ดาบของแต่ละล็อกซีดนะจะมีอันนี้ก็จะเป็นเนื้อส้มพอผ่าแล้วจะเป็นเนื้อส้มไง จะเป็นเหล็กนะ โอเค ถ้าไม่เสียงแทรกก็ขออภัยอีกทีหนึ่งครับ เห็นเงาวับเลยนะ เป็นเหล็ก หรือพลาสติกสักอย่างหนึ่งนะสักอย่างต่อไป เป็นส้ม ที่อะไรไม่รู้นะฮะลืมชื่อแล้วนะ เป็นปืนนะอันนี้จะเรียกปืนอันนี้จะเรียกดาบนะครับ อันนี้ก็เป็นเนื้อส้มเหมือนกัน เหมือนกันนะถ่านกระดุม2ก้อนแล้วอุ้ย โทษทีฮะขออภัยกล้องตก นะชนนิดๆหน่อยๆฮะ ก็จะมาแล้วกัน นี่ซูมใกล้ๆเลย ประมาณนี้เหมือนกันนะปัดขวานะ มีแค่2-3ตัวเองที่ปัดที่มีแค่อันนี้ KLS01 นะคืออะไรไม่รู้อ่านไม่ออกนะ คาวเหรอไม่ใช่งั้นก็ให้ดูครับรายละเอียดนะฮะ มีผักด้วย อันนี้คืออะไรไม่รู้ นี่แบบดำๆข้างหลัง ดูข้างหลังเหมือนกันแล้วปัดขวาแล้วกด มากดกันครับ กดว่ามันจะพูดว่าอะไร
เรือจอดครั้งแรกไม่ใช่
จะมีอยู่4เสียงนะครับอันนี้ จะมีอยู่4เสียงอันนี้ล่ะ อันนี้กดมันกันจะอยู่ข้างหลังอันนี้เลย อย่างจะเป็น orange ธรรมดา อันนี้ล่ะ ถ้าเสียงเบาไปก็ขออภัยด้วยนะครับเสียงที่3
เรือไม่ได้ให้บริการเฉพาะนักท่องเที่ยวต่างชาติ เพราะจริงๆแล้วนี่คือเรือโดยสารขนาดเล็กสำหรับชาวลาวสายสัญจรไปมา
เสียงที่4นะครับ มี4เสียงแทบจะทุกตัวมั้งนะฮะต่อไป นี่ฮะอย่างสวยนะเป็นเงาเงาเลยนะครับเนี่ย สีล็อกสีที่10นะฮะห่างกันกับส้มกับ อุ้ยตกอีกแล้วนะฮะขออภัยอีกทีหนึ่ง ห่างกันกับส้ม3ฮะ โอเคโคตรสวยนะเงาวับเลย ดีเห็นผมเลยเห็นไหม เห็นเลข1เลข2เลข3เลข4เลยนะครับ อันนี้จะไม่เหมือนตัวอื่นนะฮะจะปัดจะกดเข้าไป จะกดจะกดนะครับ ประมาณนี้ ให้ดู เงาฮะโอ้โหสวยว่าเป็นแตงโมนะครับแตงโม ก็วิเตสไฟเยอร์อันนี้ก็สนิมขึ้นแล้วนะครับ นี่ก็กดได้ครับ ลำโพงอยู่ตรงนี้แทบจะทุกอันนะครับ ให้ดูนะข้างในก่อนตรงในนี้อย่างสวยนะอย่างสวยเลยเป็นแบบสีหลักสีนะครับเป็นเม็ดแตงโมด้วยนะ อันนี้ก็จะเป็นดาบสอง ฝั่งนะครับให้ดูใกล้ๆนะครับมีเม็ดด้วย โคตรเท่ นะฮะแน่นด้วยติดแน่นด้วย ไม่ค่อยแน่น แน่นแหละเนี่ยดูฟังเสียง มันแบบกึบนะ ลำโพงก็ตรงนี้ กดปุ่มกดเพื่อเช็ค ห้ามอะไรบันไดอะไร ก็ว่าไปนะครับ กดกันครับมันกด เดี๋ยว เรามาลองกดกันเลย สุยครอนะ อันนี้ก็มีสีเขียวเหมือนกันนะครับ ต่อไปเรามาดูที่ไดเซนโกคุไดเวอร์กันเลย นะครับ จะประมาณนี้จะไม่มีนี้นะก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ถ้าไม่มีนะนะฮะ ก็จะเป็นช่อง1 2 1 2 3 4 5 6 7 8 8เหลี่ยมนะฮะอันนี้ก็8เหลี่ยม1 2 3 4 5 6 7 8นะครับ ให้ใส่เข้าไปอย่างนี้นะ ให้ดู จะเท่มากเลย มาดูส่วนมีด ขออนุญาตหยิบกล้องขึ้นมานะ นี่มีดก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะ มีดเป็นคล้ายๆซามูไรนะจับนี้แล้วฟันไป นะฮะ ลำโพงจะอยู่ตรงนี้ส่วน ของหลังดาบครับจะอยู่ตรงนี้นะฮะ ก็จะเป็นที่ล็อก สามารถกดตรงปุ่มได้นะเป็นตัวทำงานนะลำโพง อยู่ข้างในอีกทีหนึ่งเป็นตัวนี่ครับจะอยู่ ที่เดียวกันนะครับข้างบนนะ ซูมสิเอ้ยโฟกัสสิ ประมาณนี้ แล้วก็จะอยู่นี่ด้วยนะอยู่ฝั่งนี้ด้วย นะฮะค่อนข้างที่จะสวยเลยนะครับเซนโกคุไดเวอร์ ข้างหลังก็จะเป็นประมาณนี้ข้างๆตรง detail ดีหมด สวิตช์ปิดเปิดอยู่ตรงนี้ฐานนะปากกาจิ้ม 3A 2 3A 3ก้อนนะปิดก่อนไปดูกัน สายมีนะครับ สายมี ไม่ได้ รีวิวด้วยเลย จะเป็นอย่างนี้ครับที่ล็อกหลังสวยอยู่สวยอยู่อะไรอ่ะสวยมากเลย เงาเงาด้วยนะครับ <coughs> อันนี้จะเป็นส่วนน่าจะเป็น R ครับ ใช่ไหม R นะ อันนี้เป็นที่ล็อกของผมเหลือ3อันแน่นี่ผมเล็กมาก ต่อไปก็ L กดตรงนี้นะครับไม่ได้รีวิวใส่ให้ดูนะว่าที่มันแคบมาก ที่ไม่พอนะ เรามาดูส่วนอื่นต่อเรามาลองฟังเสียงครับสวิตช์ปิดเปิดอยู่ตรงนี้นะอยู่ข้างบนนะครับ เรามาเปิดกันแล้วก็ฟังไปด้วยนะ เป็นไงวะโอเค ให้ฟังที เซนโกคุไดเวอร์
การอุดมสมบูรณ์ที่
เซนโกคุไดเวอร์นั่นแหละ
นี้เอง
โอเคเรามาลองเล่นกันเลยนะ
เพียงแต่ชาวบ้านที่รัก
โอเคเรามาลองเล่นกัน
น้ำโขงในทุกประเทศ
เฮ้ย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 
ที่กังวลต่อสภาพความเปลี่ยนแปลงของสายน้ำที่กำลังสูงขึ้นตลอดเวลา
เฮ้ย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 นะ อะไรนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยซูมทำไม
11 นาฬิกาคือเวลานัดหมายที่ทุกคนมาพร้อมกันที่ท่าเรือเพื่อออกเดินทางต่อไป
โอเค มาดูว่าเสียงเป็นยังไงนะ
แต่ต้องใช้เวลาลงเรืออีกอย่างน้อย 7-8 ชั่วโมงกว่าจะไปถึงปลายทางหลวงพระบาง
ยังไงดีอ่ะ เดี๋ยวผมหมุนแยกไป หยิบอันนั้นก่อนนะครับหยิบ ที่จับกล้องนะฮะ โอเคครับน่าจะได้แล้วหยิบมาทำไมนะฮะ เรามาดูส่วนของเซนโกคุไดเวอร์ดูไปแล้วนี่ โอเคประมาณนี้ แล้วมันต้องใส่ล็อกซิสอันแรกไป กด ปัด
ห่างจากตัวเมืองหลวงพระบางมาราว 30 กิโลเมตร
ก็ค่อยๆครับ
ที่นี่คือบ้านปากอูตั้งอยู่ตรงจุดบรรจบกันของน้ำอูและน้ำโขง
ล็อกเข้าไป ล็อกออนแล้วก็ตื้อดึง
แม่น้ำอูเป็นแม่น้ำสาขาสำคัญ
ตื้อดึง
ยาวที่สุดในลาวเป็นสายน้ำที่กลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆได้พึ่งพาอาศัยมาตั้งแต่ดึกดำบรรพ์ ในศิลาจารึกหลักที่หนึ่งพ่อขุนรามคำแหงแห่งกรุงสุโขทัยได้ที่สี่มีข้อความตอนหนึ่งจารึกไว้ว่า
สองที่
พ่อขุนพระรามคำแหงลูกพ่อขุนศรีอินทราทิตเป็นขุนในเมืองศรีสัชนาลัยสุโขทัย ทั้งมากกาวาและไทยเมืองใต้ล่าทา
โอเคประมาณนี้ เสียงก็จะน้อยอยู่นะ
ชาวอูชาวขอมมาออก
ถอดแล้วนะครับมาลองใส่ล็อกซิสอันนี้กัน
หลักฐานนี้ช่วยยืนยันว่าพระสุโขทัยมีการติดต่อ
แตงโมค่อนข้างสวยนะครับ
คนในเมือง หลวงพระบาง
กดไป
และบ้านเมืองต่างๆตามลุ่มน้ำอู
ก็ใส่เข้าไปครับ
ที่มีเส้นทางไหลมาจากเมืองท่าเมืองอูมาเนิ่นนานแล้ว
ล็อกออนเหมือนกันครับ
เชียงของเป็นทั้งเมืองที่ตั้งอยู่บนเส้นทางคมนาคมกับรัฐต่างๆในภูมิภาคและยังเป็นจุดเชื่อมโยงเส้นทางในระดับสากลจากยูนนานผ่านทางรัฐสุโขทัยเพื่อไปออกทะเลอันดามันและอ่าวไทย
ถ้ามันเบาขออภัยด้วยนะครับ
ด้วยศักยภาพของการเป็นรัฐการค้าภายในภาคพื้นทวีปนี่เองที่นำความมั่งคั่งมาสู่เชียงของ
อีกทีหนึ่ง โอเคครับประมาณนี้ ไปอันสุดท้ายนะครับถ้ามีล็อกซีดซื้อมาเพิ่มก็จะมารีวิวคลิปใหม่เนี้ยครับเพราะว่า
เมื่อเราข้ามลำน้ำโขงผ่านปากอู เรือจะพาเรามาที่บริเวณแม่ถ้ำ
ถ้ารอกันคนดูอาจจะรอนานไปสักหน่อย กดไปครับกดให้นั่นเหมือนกัน
แม่ถ้ำติ่งคือสถานที่ศักดิ์สิทธิ์สำหรับการสักการะบวงสรวงองค์พญา
ล็อก ออนแล้วก็
สีแสง แต่เมื่อเชียงของรับพระพุทธศาสนาเข้ามาที่นี่ได้ถูกเปลี่ยนให้เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ทางพุทธศาสนาแทน พระพุทธรูปที่ทำจากไม้มะขามเทศถูกนำมาประดิษฐานไว้ภายในถ้ำ และถือเป็นประเพณีเนิ่นนานมาแล้ว ที่เจ้ามหาชีวิตทุกพระองค์ของล้านช้าง จะต้องเสด็จมาสรงน้ำพระพุทธรูปที่ถ้ำติ่งในทุกวันปีใหม่สงกรานต์
นะครับประมาณนี้ อ่ะ ให้ฟังที Lock on ถอดอ่ะ Lock off นะฮะ คือการถอดออกมั้ง กดตรงนี้ได้นะ ตรงนี้แล้วก็ถอดแฟตเพจออกมา ก็การรีวิวน่าจะมีแต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอบคุณมากเลยนะครับที่ดูจนจบ ฮะ ฮะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะฮะ จะถึง 10 sub แล้ว อีกคนเดียวเองอะนะครับ กดไลค์ให้ด้วย ถ้ามีข้อมูลผิดพลาดอะไรก็ไปคอมเมนต์ที่คลิปล่าท้าผีได้นะครับ ไปละ บ๊ายบาย เทเด็บ